พี่น้องครับพี่น้องเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับว่าเรากำลังถูกบางอย่างเนี่ยพันธนาการเอาไว้เราไม่สามารถหลุดลอกจากพันธนาการเหล่านั้นได้เลยพันธนาการอันนี้ที่พระเจ้าทรงสอนเราผ่านพระธรรมคัมภีร์ในวันนี้นะครับเราเรียกมันว่าบาปและบาปนี่นะครับเป็นพันธนาการที่น่ากลัวที่สุดที่บางครั้งเนี่ยนะครับคนที่ถูกพันธนาการอยู่แทบไม่รู้ตัวเลยว่าเขากำลังถูกบ่วงบาปนะฮะไม่ใช่บ่วงบาปแต่ว่ามันมีลักษณะเหมือนกันก็คือมันรัดและมันจะทำร้ายเรา
CGNTV.
พี่น้องครับเรากำลังรับชมรายการ Living Life กับผมวิทยาวุฒิไกรเกรียงนะครับวันนี้เราจะมีโอกาสได้ศึกษาในพระธรรมปฐมกาลบทที่3นะครับตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ13ด้วยกันในหัวข้อว่าบ่วงบาปนะครับ
ปฐมกาลบทที่ 3 ข้อ 1 ถึง 13
ในบรรดาสัตว์ป่าทั้งหมดที่พระยาเวห์พระเจ้าทรงสร้างนั้น งูฉลาดกว่าหมด มันถามหญิงนั้นว่าจริงหรือ ที่พระเจ้าตรัสว่าห้ามพวกเจ้ากินผลจากต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้ หญิงนั้นจึงตอบงูว่า ผลของต้นไม้ในสวนนี้เรากินได้ เว้นแต่ผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้น พระเจ้าตรัสว่าห้ามพวกเจ้ากินและถูกต้องเลย มิฉะนั้นพวกเจ้าจะตาย งูจึงพูดกับหญิงนั้นว่า พวกเจ้าจะไม่ตายแน่ เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่า พวกเจ้ากินผลจากต้นไม้นั้นวันใด ตาของพวกเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้น และพวกเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้า คือรู้ความดีและความชั่ว เมื่อหญิงนั้นเห็นว่าต้นไม้นั้นดีน่ากิน ทั้งเป็นต้นไม้น่าปรารถนาที่ทำให้เกิดปัญญา จึงเก็บผลไม้นั้นมากิน แล้วส่งให้สามีที่อยู่กับเธอกินด้วย เขาก็กิน ตาของเขาทั้งสองคนก็สว่างขึ้น จึงรู้ว่าพวกเขาเปลือยกายอยู่ ก็เอาใบมะเดื่อมาเย็บเป็นเครื่องปกปิดกายไว้ เวลาเย็นวันนั้น เขาทั้งสองได้ยินเสียงพระยาเวห์พระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวน ชายนั้นกับภรรยาของเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในหมู่ต้นไม้กลางสวน ให้พ้นจากพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้า พระยาเวห์พระเจ้าทรงเรียกชายนั้นและตรัสถามเขาว่า เจ้าอยู่ที่ไหน ชายนั้นทูลว่า ข้าพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงของพระองค์ในสวนก็กลัว เพราะข้าพระองค์เปลือยกายอยู่จึงได้ซ่อนตัวเสีย พระองค์จึงตรัสว่า ใครบอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกาย เจ้ากินผลจากต้นไม้ที่เราสั่งไม่ให้กินนั้นแล้วหรือ ชายนั้นทูลว่า หญิงที่พระองค์ประทานให้อยู่กับข้าพระองค์ เธอส่งผลจากต้นไม้นั้นให้ข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงรับประทาน พระยาเวห์พระเจ้าตรัสถามหญิงนั้นว่า นี่เจ้าทำอะไรลงไป หญิงนั้นทูลว่า งูล่อลวงข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงรับประทาน
พี่น้องที่รักครับในพระคำของพระเจ้าเนี่ยนะครับได้บอกกับเราไว้ถึงการล่อลวงที่สำคัญมากๆและเป็นไฮไลท์ที่เราหลายๆคนก็จำได้ดีเรียนแล้วเรียนอีกนะครับ มีคนบอกว่าการที่เราเรียนรู้จากความผิดพลาดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่การที่เราเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นเนี่ยเป็นสิ่งที่ฉลาดที่สุดเลยนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ถึงความผิดพลาดของมนุษย์คู่แรกที่ล้มลงในความบาปในพระคำของพระเจ้าได้บอกว่าในบรรดาสัตว์ป่าทั้งหมดที่พระยาเวห์พระเจ้าทรงสร้างนั้นงูฉลาดกว่าหมดมันถามหญิงนั้นว่าแสดงว่างูพูดได้นะฮะสมัยก่อนนะครับจริงหรือที่พระเจ้าตรัสว่าห้ามพวกเจ้ากินผลจากต้นไม้ทุกต้นในสวนนี้หญิงนั้นจึงตอบงูว่าผลของต้นไม้ในสวนนี้เรากินได้เว้นแต่ผลของต้นไม้ที่อยู่กลางสวนนั้นพระเจ้าตรัสว่าห้ามพวกเจ้ากินและถูกต้องเลยมิฉะนั้นพวกเจ้าจะตายนะครับเราก็จะเห็นว่าผู้หญิงก็รู้นะฮะอาจจะมีความรู้ที่คลาดเคลื่อนไปบ้างนะครับคือจริงๆก็กินนะตายนะครับแล้วก็แค่ต้นเดียวเนาะกลางสวนมันยังมีต้นหนึ่งคือต้นไม้แห่งชีวิตนะครับแต่ว่าพวกเขาเริ่มถูกล่อลวงแล้วครับงูมันก็มีคำถามว่าจริงหรือ จริงเหรอที่ทำไม่ได้อะจริงเหรอที่คริสเตียนทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับเคยได้ยินคำนี้คุ้นๆไหมครับจริงเหรออาจารย์ที่คริสเตียนสูบบุหรี่ไม่ได้จริงเหรอที่พระเจ้าห้ามคริสเตียนกินเหล้าจริงเหรอที่เราห้ามคบคนไม่เป็นคริสเตียนเคยได้ยินคำพูดแบบนี้ไหมครับเวลาที่มีพูดคำว่าจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอเนี่ยครับนั่นหมายความว่าเรากำลังหาข้อยกเว้นใช่ไหมครับข้อยกเว้นที่เราจะเป็นบุคคลพิเศษที่สามารถทำได้มากกว่าคนอื่น พี่น้องครับอันนี้แหละครับคืออาการแรกของบ่วงบาป เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้ทั้งรู้อยู่แก่ใจคนที่ทำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยรู้นะครับว่าอะไรคือบ่วงบาปแต่เขาคิดว่าเขานี่แหละคือข้อยกเว้น ยกเว้นยังไงครับโธ่เหล้าเหรอพระเจ้าก็ไม่ได้ห้ามนี่พระเจ้าแค่บอกว่าอย่าให้เราเมาสุราผมกินยังไงก็ไม่เมาอยู่แล้วนะครับผมดื่มแต่พอดีพอดีคือหนึ่งลังของเขานะก็ดื่มไปดื่มมาก่อนลังสองลังเอาไปไปมามาเมาไหมไม่เมานะก็จะได้ยินแบบนี้บ่อยๆนะครับเรารู้สึกว่าเราเป็นข้อยกเว้นไงครับโอ้ฉันไม่ได้ทำขนาดนั้นหรอกนะครับเฮ้ยอย่าคบไม่เป็นคนไม่เป็นคริสเตียนนะเฮ้ยแค่คบหรือเปล่าไม่ได้แต่งซะหน่อยใช่ไหมครับก็จะมีข้ออ้างข้อยกเว้นอยู่เสมอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีคำถามอย่างนี้แหละครับหรือมีคนถามเรานะจริงหรืองูนี่ไม่ใช่ใครนะครับงูเนี่ยคือเสียงในหัวใจของเราเองแหละที่มักจะถามเราว่าจริงเหรอที่ทำไม่ได้นะคำถามแบบนี้มาเมื่อไหร่ครับพี่น้องครับสะกิดหัวใจตัวเองครับแรงๆเอาแล้วไง งูมันถามเราอีกแล้วนะครับงูในตัวเรานะมันจะถามเราว่าจริงเหรอที่ทำแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้ถ้ามีคำถามแบบนี้เมื่อไหร่นะครับพี่น้องครับตั้งสติดีๆตั้งสติดีๆนะครับแล้วกลับมาที่พระคำของพระเจ้าจริงสิอะไรคือจุดยืนที่พระเจ้าบอกกับเรา พยายามอย่าหลุดจากกรอบนี้ครับนี่คือกรอบแห่งความปลอดภัยนี่คือกรอบแห่งความมั่นคง แต่ผมจะไม่ใช้เวลาในการพูดถึงเรื่องกินเหล้าสูบบุหรี่หรือว่าเรื่องคบคนไม่เป็นคริสเตียนนะครับอาจจะมีวันอื่นๆที่เรามีโอกาสได้คุยกันเรื่องนี้แต่ผมกำลังบอกว่าถ้าพระเจ้าบอกอะไรกับพี่น้องและพี่น้องรู้อยู่แก่ใจพี่น้องเชื่อแบบนั้นอย่าให้ตัวเราเป็นข้อยกเว้นจากคำสอนของตัวเราเองหรือความเชื่อของตัวเราเองนะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญ ประการต่อมานะครับเราได้เห็นว่าหลังจากนั้นนะครับเอวาก็หยิบมาทานเพราะทำไมครับเพราะงูก็ล่อลวงว่าทำไมครับโอ้ยพวกเจ้าจะไม่ตายแน่เพราะพระเจ้าทรงทราบอยู่ว่าพวกเจ้ากินผลจากต้นไม้นั้นวันใดตาของพวกเจ้าจะสว่างขึ้นในวันนั้นและพวกเจ้าจะเป็นเหมือนอย่างพระเจ้าคือรู้ความดีและความชั่ว พี่น้องครับอาการบาปอย่างที่สองนะครับที่มันจะเข้ามาในชีวิตของเราเลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยากอยู่เหนือคนอื่น พี่น้องครับเป็นไหมครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าฉันต้องได้รับสิทธิพิเศษสิVIP ใช่ไหมครับ VIP ไม่ได้ผิดนะครับเราต้องรับรองบางคนเนาะตามมารยาทสังคมนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามนี่นะครับเรารู้สึกอยากแซงคิวอยากลัดคิวอยากได้รับบริการที่ไม่เหมือนคนอื่นมีสิทธิพิเศษได้รับข้อยกเว้นได้รับการลดราคาที่มันหักคอเขาทำร้ายกันนะครับหรือเราพยายามข่มเขาด้วยอำนาจสิทธิอำนาจของเราเนี่ยผมบอกได้เลยว่านี่คืออาการบาปที่2ที่พี่น้องต้องระวังเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามนุษย์ด้วยกันมีบางคนต่ำกว่าเราอันนั้นแหละครับ บ่วงบาปครับพี่น้องครับ อย่าให้เรื่องโกหกทำให้เราทำบาปรู้ไหมครับว่าการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มันก็เกิดจากเรื่องโกหกแบบนี้แหละครับที่บอกว่ามนุษย์บางเผ่าพันธุ์มีคุณค่าน้อยกว่าเรา มนุษย์บางเผ่าพันธุ์สมควรถูกทำลายล้างเรามีความคิดแบบนี้ไหมครับ ใครไหมที่เรารู้สึกว่ามีคุณค่าด้อยกว่าเรา อันนั้นนะคือเรื่องที่โกหกที่สุดเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถตัดสินเป็นตายกับชีวิตคนอื่นเหยียดคนอื่นได้หรือคุกคามคนอื่นได้เรากำลังยกตัวเองเป็นพระเจ้านั่นอันตรายมากๆครับอาการบาปอย่างที่2นะครับซึ่งเราต้องระวังอาการบาปต่อมานะครับที่เราจะต้องระวังบ่วงบาปให้ดีๆนะครับเราเห็นนะครับเมื่อหลังจากที่เอวาก็ยื่นแล้วก็สามีของเธอก็กินนะครับนั่นแปลความว่าสมยอมนะไม่ได้แปลความว่าปิดตาแล้วอะไรเอ่ยลองทายดูสิอาดัมกินอะไรเข้าไปจริงอาดัมรู้นะกินอะไรเข้าไปอ่ะนะครับดังนั้นเนี่ยอาดัมก็รับผิดชอบของตัวเองเต็มๆเลยแต่เมื่อเวลาเย็นวันนั้นนะครับเราเห็นนะในข้อที่8นะครับเขาทั้งสองได้ยินเสียงพระยาเวห์พระเจ้าเสด็จดำเนินอยู่ในสวนชายนั้นกับภรรยาของเขาก็ซ่อนตัวอยู่ในหมู่ต้นไม้กลางสวนให้พ้นจากพระพักตร์พระยาเวห์พระเจ้าพี่น้องที่รักครับอาการบาปอย่างที่3นะครับหรือบ่วงบาปอย่างที่3ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำบาปนะครับเราจะห่างจากพระเจ้าไปเรื่อยๆครับเราจะหนีครับเราจะเริ่มรู้สึกไปโบสถ์ไม่ค่อยอยากไปอ่ะรู้สึกอยากไปทำอย่างอื่นมากกว่าเพราะอะไรครับเวลาไปโบสถ์มันมีคนพูดสะกิดใจเราไง ในสิ่งที่เราทำไงเฮ้ยไม่ได้นะ ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะเฮ้ยทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะแล้วเรารำคาญไงครับเพราะเรายังสนุกอยู่กับความบาปของเรา เพราะเรายังรู้สึกสบายอยู่กับการทำตามใจของเราอยู่ใช่ไหมครับเวลาที่เราไปโบสถ์เราก็เลยรู้สึกไม่โอเคเราทำไมถึงไม่อยากอ่านพระคัมภีร์ล่ะครับเพราะพระคัมภีร์มันตีเราไงครับตีสอนเราเตือนสติเราเราไม่อยากเปิด cgntv เลยใช่ไหมครับเพราะว่า cgntv อุ้ยอาจารย์พูดถึงเราอีกแล้วจริงๆไม่ใช่นะครับอาจารย์ก็พูดพระวจนะของพระเจ้านั่นแหละแต่เผอิญมันตรงกับเราพอดีในวันนั้นและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องเนี่ยจะกดกระดิ่งแจ้งเตือน cgntv ไว้เสมอเลยเพราะว่าบางครั้งเนี่ยความจริงของพระเจ้าอ่ะมันมาถึงเราโดยที่เราไม่รู้ตัวแล้วมันจะเป็นเสียงเตือนที่ดีมากๆเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหนีเสียงเตือนแบบนี้นะครับหนีจากคริสตจักรหนีจากพระคำของพระเจ้าหนีจากการเฝ้าเดี่ยวหนีจากการฟังคำเทศนาเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับอาดัมกับเอวาที่หนีและซ่อนตัวเองให้พ้นจากพระพักตร์ของพระเจ้าเมื่อเขาทำผิดจริงไหมครับนั่นคืออาการอย่างที่3อาการอย่างที่4ที่เป็นอาการที่น่ากลัวมากๆเลยครับพี่น้องครับเมื่อพระเจ้าค้นพบพวกเขานะครับพระองค์จึงตรัสว่าใครบอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกาย เจ้ากินผลจากต้นไม้ที่เราสั่งไม่ให้กินนั้นแล้วหรือไม่ใช่ว่าพระเจ้าไม่รู้นะครับว่าเขาทำอะไรพระเจ้าอยากให้เขาพูดออกมาเองสารภาพความผิดบาปออกมาเองแต่สิ่งที่พวกเขาตอบสนองนั้นคืออะไรครับชายนั้นทูลว่าหญิงที่พระองค์ประทานให้อยู่กับข้าพระองค์เธอส่งผลจากต้นไม้นั้นให้ข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงรับประทานโทษใครครับไม่ได้โทษเมียนะฮะโทษพระเจ้านะเพราะเป็นผู้หญิงของพระองค์ไงก็ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เหรอพระเจ้าสร้างให้เราอะนะครับผมอะไม่พลาดหรอกถ้าเกิดผู้หญิงที่พระองค์สร้างให้อะไม่ล่อลวงนะครับ แหมคล้ายๆนะครับเคยมีแบบนี้นะผมเคยให้คำปรึกษานะแล้วก็มีผู้ชายบางคนนะทะเลาะกับภรรยานะ แล้วเขาก็บอกว่าโตผมมันไม่น่าแต่งกับผู้หญิงคนนี้เลยไม่น่าไปเชื่ออาจารย์คนนั้นเลยไม่น่าไปเชื่อคำแนะนำของคนนั้นเลยแนะนำให้ผมคบกับผู้หญิงคนนี้ดูสิตอนนี้มีแต่ปัญหาเขาเริ่มทำไมครับอาการอย่างที่4ก็คืออาการโทษคนอื่น เราเรียกว่า projection นะ เรารู้สึกว่าใครๆก็ผิดหมดยกเว้นเราใครๆก็ผิดหมดยกเว้นเราเนี่ยนะครับเกิดอาการนี้เมื่อไหร่ครับพี่น้องรู้เลยนะครับกำลังยืนอยู่บนบ่วงบาปครับและเราต้องรีบออกมาครับ ผู้หญิงก็เหมือนกันนะครับผู้หญิงก็ไม่ต่างอะไรกันเลยหญิงก็บอกว่าทำไมครับงูล่อลวงข้าพระองค์ข้าพระองค์จึงรับประทานจริงๆก็มีความผิดหมดแหละงูก็ผิดผู้หญิงก็ผิดผู้ชายก็ผิดเราพยายามโบยความผิดหรือ projection โทษความผิดไปให้กับคนอื่นไม่ได้ทำให้เราพ้นผิดนะครับเพราะพระเจ้าทรงสัพพัญญูพระเจ้ารู้อยู่แล้วแหละว่าใครทำผิดอะไรสิ่งที่ช่วยได้คือการสารภาพต่างหากเนาะพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมเมื่อเราสารภาพบาปผิดของเราพระองค์ก็ทรงทำไมครับช่วยเราให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นนี่คือสิ่งที่ทำให้เราช่วยเราดังนั้นอาการบ่วงบาปทั้ง4อย่างนะครับที่เราจะต้องเตือนตัวเองอยู่เสมอไม่ให้เราเนี่ยยืนอยู่ในบ่วงบาปเหมือนกับบ่วงบาปที่รัดตัวเราไว้พันธนาการตัวเราไว้ให้เราไม่สามารถมีเสรีภาพในพระคริสต์ให้เรากลายเป็นคนที่น่าเกลียดน่าชังบางคนเนี่ยเคยเป็นคนน่ารักมากๆเคยเป็นคริสเตียนที่ดีมากๆแต่เมื่อเขาตกอยู่ในความบาปอย่างไม่รู้ตัวเนี่ยเขากลายเป็นอะไรบางอย่างที่เราเนี่ยจินตนาการไม่ถึงเลยพี่น้องก็คงเคยมีประสบการณ์แบบนี้นะครับอย่าเพิ่งไปเกลียดชังเขานะครับอย่าเพิ่งไป หมดรักเขานะครับเราควรจะรักเขามากขึ้นอธิษฐานเผื่อเขามากขึ้นและรู้ว่าเราก็จะเป็นเหมือนเขาแหละถ้าเกิดเราตกอยู่ในบ่วงบาปแบบเดียวกับเขาวันนี้เขาต้องการความช่วยเหลือนะครับดึงเขาออกมาครับอาจจะมีแรงต่อสู้นะครับแต่ดึงเขาออกมาครับให้เขากลับมาอยู่ในทางของพระเจ้าช่วยเขาให้หลุดออกมาจากการคิดว่าตัวเองสำคัญกว่าคนอื่นหยิ่งยโสหรือว่าคิดว่ามนุษย์บางคนอื่นสำคัญน้อยกว่าเขาช่วยเขาออกมาจากการโทษคนอื่นด้วยการอะไรครับด้วยการเตือนสติถ้าเราพูดกับเขาได้ด้วยการอธิษฐานเผื่ออย่างจริงจังด้วยการใช้เวลากับเขาและให้ชีวิตของเราสร้างอิทธิพลทางบวกกับเขาให้มากขึ้นวันนี้จึงหนุนใจพี่น้องนะครับ1เตือนตัวเองนะครับเมื่อเรายืนอยู่บนบ่วงบาป2ช่วยพี่น้องของเราที่เขาตกอยู่ในบ่วงบาปและเพื่อเราจะกลับมานมัสการพระเจ้าผู้เที่ยงแท้และอยู่ในร่มแห่งพระคุณของพระเจ้าด้วยกันให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับร่มพระคุณของพระเจ้า ที่ทำให้เรารู้ว่าภายใต้ร่มพระคุณนี้เต็มไปด้วยการอภัยโทษของพระองค์และขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเถิดถ้าขาของเราชีวิตของเราตกอยู่ในบ่วงบาป จากคำเตือนสอนจากความผิดพลาดของอาดัมกับเอวาทั้ง4ประการนั้นขอพระเจ้าฉุดรั้งเราให้เราหลุดพ้นจากกับดักเหล่านั้นให้เราหลุดพ้นจากบ่วงบาปเหล่านั้นเพื่อเรากลับมายืนอยู่ในร่มพระคุณของพระเจ้าและพระเมตตาของพระองค์ขอทรงสอนเราอย่าให้เราเอาชนะบ่วงบาปด้วยความเกลียดชังแต่ขอให้สอนเราให้เราชนะบ่วงบาปนั้นด้วยคำอธิษฐานวิงวอนและความรักของพระเจ้าที่เราจะมีต่อพี่น้องของเราเราจึงโมทนาขอบพระคุณพระองค์ด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับเพื่อพระพรของพระเจ้าจะไม่กระจุกแต่กระจายออกไปอย่างวงกว้างในสังคมของคริสเตียนเราและอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อว่าพี่น้องจะไม่พลาดคลิปดีๆและก็คำเตือนสติดีๆที่จะมาถึงพี่น้องอย่างพี่น้องไม่ทันรู้ตัวที่สำคัญช่วยคอมเมนต์นะครับเพื่อว่าทีมงานแล้วก็อาจารย์ที่มาร่วมแบ่งปันพระพรจะได้สามารถพัฒนาและปรับปรุงให้สิ่งที่เป็นพระพรเหล่านี้เป็นพระพรมากขึ้นในวงกว้างขอพระเจ้าอวยพรครับ